เริ่มปลูกผักสลัดจากเมล็ด นำเมล็ดมาโรยบนพีทมอส แล้วก็พ่นน้ำฉีดพ่นน้ำให้ชุ่ม จากนั้นเราก็ห่อด้วยถุงพลาสติก แล้วก็ไม่ต้องเปิดอีกเลยนะคะ เราใช้วิธีการบ่มค่ะ แบบนี้เป็นการบ่ม ประมาณสี่วัน เราก็จะได้ต้นอ่อนที่งอกขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำพีทมอสหรือจะเป็นมูลไส้เดือนก็ได้ แต่ที่เราทำอันนี้คือใช้มูลไส้เดือนอย่างเดียวเลยค่ะ นำมูลไส้เดือนมาโรยให้เต็ม แล้วก็แยกต้นอ่อน มาใส่เป็นหลุมเพาะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเช่นกัน ทำแบบนี้เราจะรดน้ำทุกวันเช้าเย็น และในการแยกเราจะแยกในตอนกลางคืนค่ะ ต้นอ่อนเราจะแยกในตอนกลางคืนนะคะ เพื่อให้เช้ามาจะได้น้องได้สดชื่นในตอนเช้า ตอนเช้าเราจะเห็นว่าน้องก็เริ่มชูช่อแบบนี้แล้ว ทำการรดน้ำแบบนี้และอยู่ในถาดเพาะแบบนี้ประมาณ สองอาทิตย์ค่ะ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น ระหว่างรอน้องในถาดเพาะสองอาทิตย์เราก็ไปเตรียมดินปลูก มือใหม่อาจจะซื้อสำเร็จเลยก็ได้ แต่ในการเตรียมดินปลูกเราก็ได้ลงไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ หมักดินไว้สองอาทิตย์ก็พร้อมปลูกแล้วค่ะ น้องต้นกล้าก็พร้อม เราก็ลงมาลงในดินแปลงเพาะได้เลย และน้องจะอยู่ในแปลงเพาะอันนี้อีกประมาณสามสัปดาห์ รวมเบ็ดเสร็จประมาณเดือนสิบห้าวัน ก็จะได้กินผักสลัดสดอร่อยกรอบด้วยฝีมือของเราเองค่ะ สะอาดที่สำคัญคือปลอดภัย